สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาตามต่อ
ไอ้ว่าจะใช่กับ
ยายน้อย
เนาะ
ฝันแม่นเนาะครับเนาะ งวดวันที่
ผู้ว่าโตผู้ว่าเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันเด้อยายน้อยก็คือบ่ว่า
1 กุมภาพันธ์ 2565ฝากช่อง ขวัญฟ้าพาโชคนำนะครับเด้อ
ขั้นเป็นขั้นหาเก่าเด้ขั้นเป็น
ผู้ใดเข้ามาแล้วกดติดตาม
ว่าขั้นเป็นหลายไว้หกพัน
ให้นำนะครับเด้อ
หานี่เป็นหลายเนี่ย
ผู้ใดมีบุญวาสนาต่อกันก็ขอให้ถูกรางวัลเนาะครับเนาะ
เล่นหลาย
ครับ พาไปฟัง ครับมาครับ
จ้าสวัสดี FC ทุกคนเด้อ
สวัสดีครับ
YouTube ทุกคนสวัสดีจ้าพ่อกันนี้แล้วจ้า
ครับสวัสดีครับแม่
สวัสดี
ค่ะสวัสดี
จ้า
ครับแม่ครับ
ค่ะ
มาตามต่องวดแล้วแม่
จ้า
เป็นจังไดงวดนี้ครับผม
เออก็ฝันแล้วล่ะฝันคือเก่าล่ะ FC ก็ตีเอาโลดตีเอาโลดยายน้อยก็สิบอกคือเก่าบ่หวงดอก
ครับ
งวดที่ผ่านมานั่นคันแม่นมันออก15หาบเอาเงิน
แม่นอยู่แม่เนาะ
เออร้านน้อยก็บอกอยู่69แต่ว่ามันบอกหักออกตัวนึงมันก็สิ95ละเจ้าของปึกเอง
ครับ เนาะแม่งวดที่แล้วครับ
เออ
เลขรถที่แม่ฝันเนาะ 415เนาะแม่เนาะโอ้คือพลาดไปแต้มไปตัวเดียว
จ้า จ้า จ้า
ครับ
งวดรถใหญ่ก็แต้มผิดพลาดไปตัวนึงคือกันลูกสาวบอกอยู่
ครับผม
579
ครับ
ก็ลืมว่า7กับ 1ตัวเดียวกันในสิถึงสามตัวละ
7กับ 1 เนาะแม่เนาะ อื ม
อันนี้ยายน้อย ได้เลขแต่มือเพิ่นมาบอกมือแรกแล้วก็บอกที่บอก FC ไปละบัดนี้มือเลขออกน่ะเพิ่นก็มาบอกว่าเปลี่ยน4ไปเป็น6กับ9ก็ได้
ครับ
ก็เขียนอยู่ไปซื้อแต่ว่าเขาบ่ขายให้แม่ FC เลยบ่ได้หรอกยายน้อยบ่ได้หรอกแต่ว่าออก15นี่ได้หลาย15ได้หลายอยู่
ครับผม
ออก69ก็ได้หลายอยู่
ค่ะ
ครับแม่
บัดนี้งวดนี้ก็ฝันว่าสิได้ตีเอาละเด้อ
ครับแม่
ตีเอาละ คอมเมนต์ก็มาในโทรศัพท์เพิ่นโลด
ค่ะ
มันสิตรงกันบ่กับความฝันยายน้อยว่าซั่นต่อไป
ค่ะ
คือยายน้อยเขียนไว้แล้วแต่ว่าสิพันได้บอกแต่ว่าสิบอกความฝันว่าจะเป็นปริศนาแต่ว่าปริศนาบ่หนักบ่ลึกดอก
บ่เขียนให้ได้บ่แม่เดี๋ยวเพิ่นอ่าครับผม
เขียน เขียนอยู่แต่ว่าบ่ให้ฟังซะก่อน
ครับ
ฝันว่าปู่นี่ล่ะอันปู่รวยยาทรัพย์นี่ล่ะเพิ่นเอิ้นมาเอาแตงไทยออกจากหน้าต่างเพิ่นนี่
ครับ นี่ครับปูโรยทรัพย์ของ แม่น้อยเด้อครับนี่ครับผมบ่าวเฒ่าเมื่อกี้
เพิ่นนั่น เพิ่น
ครับแม่น้อยเพิ่นก็ให้ไปจุด
ขอเพิ่นซะอย่าให้หนี้เออให้เพิ่นบอกให้
เนาะครับขอเพิ่น อ่า
อย่าเพิ่นหนีอย่าให้ทรัพย์นาทรัพย์แล้วให้ถึงตรงๆโลดงวดนี้บัดนี้
ครับผม
นี่ล่ะพ่อเลี้ยโตนมึงว่าซั่น ปู่เพิ่นว่าพ่อเลี้ยโตนมึงเอามาบักแตงไทยไปกินซะลูกเพิ่นบอกป้อนออกมาจากหน้าต่างเฮียนเพิ่นนี่แหละ
ครับ
ยายน้อยละย่างไปเอา เป็นแตงสีทอง สีเหลืองเลยแตงไว้นั่นความคิดของเจ้าของเอ้ามันเป็นทองสิพายกินได้กินได้มันของจริงแม่ลูก
ครับผม
อืมค่ะ
มันบ่ได้เป็นทองว่าซั่นเพิ่นเว้าออก
ครับ
ครับ
มานะ บ้านนี้พอดียายน้อยใกล้สิไปเอาแล้วฮอดเดียวเพิ่นว่าปลาตายว่างนึงหั่นปลาตายกลายเป็นนก
ครับ
เออเพิ่นบอกนี่นี่ FC
อืม
มาแตงน้อยกลมๆปลาตายกลายเป็นนก
ครับผม
เพิ่นบอก
อ่า
เออตีออกว่าผู้คนนี่ตีออกง่ายเพิ่นให้ไปหาง่ายงวดนี่
ปลา ปลาตาย
ครับ
สุดเดียวเพิ่นสิบอกเป็นเลขเขายังปึก
ครับผม
บายเพิ่นบอกไปหาว่าเขาสิเก่งบ่แต่ยายน้อยเก่งเด้อ <laughs> ยายน้อยเก่ง แต่
ครับ
เพิ่นบอกตัวเลขเพิ่นโง่แต่เอาเขามาขี่เร็วแท้ เนาะส่งลงไปรถย่านเด็กน้อยอยู่ไสบ่ล่ะจังซี่ผู้ใดแปลออก
ค่ะ
เขียนเข้ามาเด้อในคอมเมนต์เด้อมันสิตรงกันว่าดีจังหน่อยดิจ้ะคุยกันก็อีกจังหน่อยยายน้อยสิเขียนให้
ค่ะ
ครับผม
บัดยายน้อยแล้วว่าเอ้าไก่เหม็นอีหลีบ่พ่อเพิ่นได้ว่าปลาตายจนเหม็นดิเพิ่นว่า
แปดยั่งบ่ค่ะ
เออแน่ๆนี่เออ
อ๋อ ปลาตายก็คือแปด
ปลาตายกลายเป็นนกเพิ่นว่า
ปลาตายกลายเป็นนก
เพิ่นว่ามีกลมๆจะบ่มีศูนย์นำบ่แม่
เอ้าก็018 เลขเนาะ
อ่า ครับผม
แม่นบ่นกหนึ่งบ่
อืม นกหนึ่ง
แม่นค่ะ
สิไปเป็นสองบ่ได้นก
ครับ อ่า ครับผม
ปลาตายก็8081 เทิงหน้าแตงอันเด้
ครับผม
แตงมันก็กลมๆมันก็เป็นศูนย์อยู่แล้วแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
เพิ่นว่าปลาตายกลายเป็นนกอีหลาปลามันตายเหม็นเหม็นมันคือย่างกายมาได้มันบ่เหม็นบ่ติดกินเหม็นบ่ว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยว่า สร้างมันเถอะพ่อลูกไก่มาแล้วเอ้ามันกลายเป็นนกนี่ล่ะอีหลาว่าซั่นนั่นบินล่ะว่าซั่นว่าจังซี่แหม
ครับอืม
อันละความฝัน
ครับ ปลา ปลาก็เป็นปลาเป็นแปด
แปด ตายก็เป็นศูนย์
ปลาก็เป็นศูนย์แล้วเพิ่นว่ากลมๆครับนกก็เป็นหนึ่งครับ
ตายเป็นนก
อืม018 081
เออ
ครับผม
อะไรเลข
ก็จะตีเป็น
เขียน
ตัวนี้เนาะครับ
ตัวนี้ละ
อืม
ค่ะ
บ่เปลี่ยนแปลงนอกจากใกล้มือสมมติว่าขันมามักศูนย์นี่เนาะลักษณะเพิ่นว่ามันเนศูนย์มันกลายเป็นหนึ่งน่ะสิเอา
ค่ะ
ครับ
ศูนย์อยู่บ่เฮา
ศูนย์กับหนึ่งก็เป็นตัวเดียวกัน
เออตัวเดียวกันคือเอาเนาะ
ค่ะ
ครับผม
อะไร
อืม
ยายหน่อยว่าสิไปซื้อลอตเตอรี่บันสว่านน่ะพอดีเจ้าโทรใส่น่ะโทรใส่เขาขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
ว่าสิไปหาเบิ่งลอตเตอรี่นะ
ค่ะ
ครับผม
ว่าคันได้ เทิงหน้าเทิงหลังก็สิเอางวดนี้ว่าซั่นดอกว่า ก็ต้องรอให้ขาประจำเข้ามาแล้วออกมาให้เฮาเรียกมีแต่อันเดียเงียนเรียกเรียกจนบ่มี
อ๋อ ค่ะ
แนวตัวอยากได้บ่มี
ค่ะ แม่น้อยกำลังเขียนให้
เอาครับ
เด้อ นี่เด้อ
โอ้ ค่ะ
บาดคำสมว่าขึ้นเนาะเขียนให้เพิ่นนำแนวตัวหนึงเนาะเท่านี้ล่ะ
ครับ
เอา
อืม
นี่ละเอานี่เลขแน่นอน
เอ้า
01บ่
8181คือเขียนหลายอันแท้แม่
อ๋อ ไปเลยเขียน 18 ใส่ทาง
มันสิออกบ่
โอ
หน้าเนาะ
้
จังซี่ตัว
มันสิบ่ออกอีหลีบ่เนาะบาดนี่
จักแล้วอันนี้ขาออกซะ
อืม
กลับให้เพิ่นนำ
โอ้ เม็ดเดียวแขนๆเลย
แต่ว่ากันซื้อลงซื้อ19แล้วลงให้เพิ่นนำแน่เอาล่างเหรียญ19ซะมัก
เอา
นี่แหละตัวเล็กยายหน่อยมัก
อ่า
ค่ะ
แห้ง
เป็นเลขมากมันมาครับ
เลขมักส่วนตัว
ครับผม
ว่าเลขเขาฝันที่เพิ่นให้ฝันกันนี่ละ
ครับแม่อืม
ซื้อหน้าหลังไว้
ครับผม
ครับ ก็ 01 บ่เอาบ่แม่ 01 บ่เอา
แล้วแต่ FC เพิ่นดอก
สมัคร ค่ะ ผู้ใด
ว่าตัด ยายน้อยว่าบ่
ตัดเล่นเอาก็ได้
บ่พลาดดอก
ค่ะ
บ่พลาด
มั่นใจแฮงมันบ่แม่ มั่นใจแฮงมันบ่งวดนี่
มันในฝันนี่บ่มีหยังมาปิดบังแม่ สว่าง สุเทียนนี่เฮายังมาจับจุดว่า เออ กูฝันว่าจังไดเนาะ อันนี้คือสวดมนต์ฮอด 5 ทุ่ม นี่ฝันประมาณตี 3 นี่ล่ะ
แม่
ค่ะ
ฝันประมาณตี 3 กว่าๆ นี่ล่ะ
ครับ
สรุปเนาะครับ สรุป ยายน้อยฝันแม่นครับ เพิ่นให้ตัวใดเนาะ งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 เนาะครับเนาะ นี่แหละครับ 018 28 81 18 นะครับ แล้วก็ 91 นี่ 91 นี่หมูน้อย หมูน้อยเป็นคนฝันเนาะครับเนาะ หลานเพิ่นเนาะ นั่นแหละครับ แต่ว่าเลขหลักร้อยนี่เพิ่นมักเลข 3 เนาะครับ สิ 018 หรือว่า 318 ก็ได้ครับ เพิ่นว่าเนาะ ก็ส่ำนี้นะครับ ก็ฝากผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม ขวัญฟ้าพาโชคนำเลยครับเด้อ ผู้ใดมีบุญวาสนาต่อกันก็ขอให้ถูกรางวัลเนาะครับเนาะ ครับ อย่าคลิปนี้ก็ให้เป็นแนวทางหวยไปซื้อหวยรัฐบาลเนาะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ